รู้สึกว่าผมหลงรักกลิ่นของกระทะ ก็เลยลองมาคิดสูตรตัวซอสข้าวซอยเข้มข้นดูนำมาผัดกับไข่ใช้ไฟแรง ให้ตัวเส้นกับซอสข้าวซอยครับกักเก็บกลิ่นกระทะ กินคำแรกไปก็จะรู้สึกแบบหอมได้อโรมา ชื่อท็อปนะครับ เป็นเจ้าของร้านอองตองข้าวซอยครับ คือจริงๆ อองตองอะเป็นภาษาเหนือแปลว่าน่ารักสดใสสีเหลืองอองตองครับ ตัวสูตรของข้าวซอยครับก็คือจริงๆแล้วเป็นสูตรที่คุณย่าทำให้กินตั้งแต่เด็กครับ เราก็นำสูตรตัวนั้นอะมาปรับปรุงพัฒนาให้รสชาติอะมันเข้มข้นขึ้นครับเพื่อให้ถูกปากคนทั่วไป วัตถุดิบหลาย ๆ อย่างนะครับเราก็ส่งตรงมาจากเชียงใหม่เพื่อให้ได้ความ original เนาะแล้วก็ตัวน้ำซุปอะครับเป็นซุปที่เข้มข้นครับรสจัดก็คือมีทั้งความเผ็ดเค็มหวานมาในคำเดียวอะไรอย่างเงี้ยหมี่กรอบเราก็เลือกหมี่กรอบที่มีความหนาพอดี เพราะว่าเราก็อยากจะให้ตัวหมี่อะครับมันกรอบที่สุด เมนูที่แนะนำเลยข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีข้าวซอยเวอร์ชั่นผัดแห้ง แล้วก็มีข้าวซอยผัดไส้อั่ว นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอาหารเหนืออีกมากมายครับอย่างเช่นข้าวแกงฮังเลและปูอ่องสำหรับใครที่อยากจะมาทานข้าวซอยอร่อยๆนะครับก็สามารถแวะมาได้ที่สาขา Thai Taste Hub Mahanakhon CUBE ครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ